แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 มกราคม 2567 เปิดนำร่องไปแล้วนะคะสำหรับ 4 จังหวัดใช้บัตรประชาชนใบเดียว รักษาทุกที่ รัฐบาลเดินหน้าโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นำร่องระยะแรกนะคะ ให้กับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาท หรือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ใน 4 จังหวัดได้แก่แพร่ ร้อยเอ็ด เพชรบุรี และนราธิวาส เมื่อมีอาการเจ็บป่วย สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ที่หน่วยบริการทุกแห่งในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตั้งแต่ 7 มกราคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ เช่นเคยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ ให้กดไลค์กดแชร์ แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ หลักการใช้สิทธิ์ง่ายๆ เพียงแค่ยื่นบัตรประชาชน ในกรณีเด็กเล็กใช้สูติบัตรพร้อมบัตรประชาชนผู้ปกครองนะคะ ยื่นต่อหน่วยบริการที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็จะได้รับการดูแลและรักษาตามขั้นตอนของแต่ละหน่วยบริการ ส่วนผู้ที่ป่วยต้องรับยา หากเป็นโรงพยาบาลที่มีโครงการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน หรือส่งยาทางไปรษณีย์สามารถเลือกรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านได้ ส่วนที่เป็นผู้ป่วยเดิมและมีนัดรับบริการอยู่แล้ว เข้ารับบริการตามนัดหมายเช่นเดิมนะคะ ส่วนกรณีที่เกิดภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตถึงแก่ชีวิต หรือ UCEP นะคะ สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนที่ใกล้ที่สุดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จนพ้นวิกฤต หรือสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย ขณะเดียวกันสามารถเข้ารับบริการที่หน่วยบริการเอกชน 4 จังหวัดบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ที่ขึ้นทะเบียนกับสปสช มาดูขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับการใช้บริการสิทธิ์บัตรทอง 30 บาท อันดับแรกท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนที่พกติดตัวไปด้วยนะคะ ยื่นบัตรประชาชน เด็กใช้สูติบัตรคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครอง Walk in หรือนัดคิวออนไลน์ โดยผ่านแอป LINE หมอพร้อมนะคะ รักษาตามขั้นตอนของโรงพยาบาล ยืนยันตัวตนหลังรับบริการ จากนั้นระบบจะตรวจสอบเชื่อมเข้ากับระบบสปสช นะคะ ท้ายสุดก็คือสิ้นสุดการรับการบริการ เพียงเท่านี้ด้วยขั้นตอนง่ายๆนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนที่แน่ๆ ถ้าได้ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่2ก็จะไม่มีปัญหาหรือติดขัดอะไรนะคะ อัปเดตเริ่มแล้วนะคะสำหรับ 4 จังหวัดนำร่อง ใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ เริ่มตั้งแต่ 7 มกราคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ